สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงมานำเสนอเสื้อสวยๆคุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายคุณลูกค้าฝ้ายแกมไหมนะคะ ไม่ใช่ฝ้ายอย่างเดียวคุณลูกค้าดูสิคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลูกไม้สวยๆเลยคุณลูกค้าขานี่ค่ะ เป็นแขนสามส่วน คุณลูกค้าใส่แล้วไม่อึดอัดนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงาน detail สวยมาก cutting เนี้ยบคุณลูกค้าตัดเย็บได้สวยมากคุณลูกค้าดูนี่คะความพิเศษของเขาคือเขาจะทำให้เรามีส่วนเว้าส่วนโค้ง มีหน้าอก มีเอว เขาจะตัดนี่ค่ะ ตามหุ่นของเราลงไปอย่างนี้ หญิงมีทุกไซส์เลยคุณลูกค้าขาวันนี้หญิงเอาสีที่สวยสุภาพผู้ดีเรียบร้อยมาให้คุณลูกค้าดู นี่คือสีอมเทาอ่อนๆนะคุณลูกค้าขาอมเทาอ่อนๆโทนออก ออกหญิงจะบอกว่าเป็นสีเงินนะคะออกโทนสีเงินนิดๆคุณลูกค้า เป็นงานปนปนไหมที่เงามากๆนะคะคุณลูกค้าขาผ้าเนื้อนุ่มอยู่ทรงนี่ค่ะ มีซับในนะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ และก็ทุกตัวด้วยนี่ค่ะ อัดผ้ากาวอยู่ทรงให้เรียบร้อยเลยค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าดูสิ มีทุกไซส์นะคะ หญิงย้ำนะคะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ยังไงคุณลูกค้าโทรมาสอบถามกับหญิง หญิงขายอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันห้าสิบ บาทนี่คือรวมส่งเรียบร้อยนะคะ ส่งเคอรี่ค่ะคุณลูกค้าขาส่งเคอรี่แบบด่วนๆให้คุณลูกค้า เก็บเงินปลายทางได้ค่ะคุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ยังไงโทรมาสั่งกับหญิงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด แอด ไอ ดี Line หญิงมาได้ที่หญิงเจ็ดหนึ่งหกแปด คลิปหน้าหญิงจะเอาสีสวยๆมาให้ชมอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ